อ่ะในการซ่อมปั๊มน้ำ ปั๊มรั่วอ่ะ ปั๊มเอ่อชนิดนี้คือปั๊มสระว่ายน้ำ ตอนนี้เรากำลังทาประเก็นอยู่ แล้วเราเปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จแล้วปกติแล้วไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเสียนะเอ้ยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบให้ดู อ่ะมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เอาไอ้ไขควงนี้ให้หน่อยเลย อ่ะมา ตัวเนี้ยปั๊มมันชอบรั่วระยะเวลาหลายเดือนหลายปีเข้าไปนะตัวนี้ มันจะรั่วอยู่ตรงนี้ พ่นออกเลยปีเลยเนื่องจากสาเหตุอะไรนี่มา คือลูกยางตัวนี้มันปิ้นมันขาดนะก็ตามสภาพตามเสื่อมอายุของมันมันมีขายนะแล้วแต่ร้านค้าเนาะ ให้ไม่เกินหกร้อยบาทนะแล้วแต่เบอร์ด้วย นะ อี สามทับสี่ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ นะจะเป็นเปรียบเสมือนเป็นหกขุน มันจะมีหนึ่งทับสองอีกนะแล้วเราก็เปลี่ยนชุดนี้ไปเลยมันจะมาอยู่ด้วยกันเราเคาะออกนะอันนี้เราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ทาจาระบีแล้วก็ทากาวประเก็น เหมือนเดิมแล้วก็ประกอบเข้าไปปั๊มตรงเนี้ยมันก็จะหายรั่วเพราะส่วนใหญ่ปั๊มน่ะมันใช้นานๆไปเป็นปีๆมันทำงานอยู่ตลอดเนาะมันมีพักมีทำมีพักมีทำนะครับแล้วมันก็จะรั่วเสื่อมไปเองนะแต่ส่วนถ้า ตัวมอเตอร์ไหม้ก็นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็มีอาการอีกตัวหนึ่งของปั๊มตัวนี้ นะรุ่นแบรนด์นี้ตัวนี้มันชอบขาด แกนขาดแต่แกนขาดเนี่ยเคยเห็นที่ขายอยู่ในแอปนะ สองพัน กว่าบาทหรือตามแถวร้านนะประมาณ สามพัน แต่เราสามารถต่อได้นะฮะเนี่ยเราก็ต่อได้นะไปหาโรงกลึงที่เขารับทำนะครับหรือ ยังไงลองดูแต่ถ้าจบสุดง่ายสุดก็ไปซื้อใหม่ นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยแต่ถ้าตรงเนี้ยเปลี่ยนเองเราสามารถเปลี่ยนเองได้นะแล้วเราก็ เอาน็อตสกรูยิงตรงนี้ออกนะไขประแจออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะเปลี่ยนเองไม่ยากนะครับสำหรับเบอร์นี้ตัว ตัวนี้กี่แรงดูสิตัวนี้สองแรงมั้งตัวนี้สองแรงสามเฟส อ่ะตรงนี้ตรงนี้สองแรงสามเฟส อ่ะโอเคจะใช้สามทับสี่เปลี่ยนไม่ยากนะ อันนี้ลูกยางเก่าๆที่มันแบบว่า เราว่ายังยังไม่ขาดนะเราก็เก็บไว้เป็นอะไรอันนี้ขาดเราก็ทิ้งเลยนะตอนนี้ช่างเขากำลังจะประกอบนะหมุนออกใช้ประแจโซ่เอาประแจโซ่มาดูหน่อยนะคลายออก ทวนเข็มนาฬิกาคือออกตามเข็มนาฬิกาคือเข้าอันนี้เรารัดแน่นแล้วนะก็จะเป็นประแจโซ่แบบนี้วางเลย ครับอ่ะเป็นประแจโซ่แบบนี้นะครับแล้วก็คลายออกคลายเข้านะ ทวนเข็มนาฬิกาออกตามเข็มนาฬิกาเข้า แล้วก็ทีนี้ เราก็ เอาเอาใบพัดเอาอะไรนี้ออกเลยเอาเอาเอาขนเอาอะไรออกนะเอาเศษขยะเอาอะไรออก อ่ะอันนี้เราฟัมไปเราใส่เข้าไปในนี้ก่อนก็ได้แล้วเราคว่ำปั๊มไปก็จะง่ายกว่านะแล้วแต่ ไม่งั้นมันจะร่วง อ่ะทีนี้เราทากาวประเก็นแล้วเราก็จะใส่ แล้วพอขันน่ะเราอย่าขันตัวนี้มากนะถ้าปลายปั๊มเก่า ไอ้ตัวเมียหนอนน่ะที่มันฝังอยู่กับตัวพลาสติกตัวเนี้ยมันมันดุ้งมันดุ้งขึ้นมันเด้งขึ้นพอเด้งขึ้นเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยจะมีช่อง น้ำก็รั่วอีกเราจะต้องขันแค่ตึงมือเพราะว่าหนึ่งอย่างปั๊มเรามันเก่าแล้วแต่ถ้าเราปั๊มเราใหม่อะโอเคอาจจะรัดแน่นหน่อยได้อยู่นะตรงเนี้ยมันก็สึกหรอตามอายุตามอานามนะเพราะว่าปั๊มตัวเนี้ยถ้าซื้อใหม่แพงมากๆนะแพงมากๆนะครับหลายหมื่นนะ อ่ะโอเคประมาณนี้แต่ตอนนี้เขากำลังไล่ว่าพอไล่ขันน็อต ขันตรงข้ามขันตรงข้ามขันตรงข้ามเหมือนล้อรถยนต์อ่ะขันตรงข้ามขันตรงข้ามไล่ให้เป็นนิดนึง นะ อันนี้เขาจะทุ่นเวลาใช้เอ่อ สว่าน เอ้ยบล็อกไร้สาย อ่า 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 อ่ะขันค่อยๆไหลแล้วทีนี้เดี๋ยวเราเอามือไล่ขันไปตรงข้ามไปอ่ะ โอเคแล้วรอกาวแห้งสักพักหนึ่งแล้วเราก็เป็นอันจบสิ้น เอาไปติดตั้งกับสระว่ายน้ำได้นะโอเคไปละ